Volvo Vera รถหัวลากไร้คนขับ ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะพาทุกคนไปรู้จักกับ Volvo Vera นะครับ ก็จะเป็นรถบรรทุกอัตโนมัติ ซึ่งเป็นรถยนต์หัวลากไร้คนขับ ที่ทาง Volvo พัฒนากันอย่างเต็มที่ และสำหรับ Volvo Vera จะมีความน่าสนใจยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับสำหรับ Volvo Vera นะครับ ก็เป็นรถยนต์หัวลากที่ออกแบบมาเพื่อใช้ลากจูงตู้คอนเทนเนอร์ตามขนาดมาตรฐานทั่วไป แต่จะเน้นการใช้งานในระยะทางสั้นๆ เช่น จากท่าเรือไปยังโรงงานหรือศูนย์กระจายสินค้าที่อยู่ใกล้ๆ โดยตัวรถจะถูกบังคับให้วิ่งในความเร็วต่ำ เพื่อให้มั่นใจว่ามีความปลอดภัยสูงสุด โดยจะมีการควบคุมผ่านระบบ ไอ โอ ที สามารถสั่งการจากระยะไกลได้และสั่งการเส้นทางการเดินทาง ตรวจสอบที่อยู่ตำแหน่งปัจจุบัน ขนาดของแบตเตอรี่ สถานะของยาง ระบบต่างๆ การจราจรและข้อมูลอื่นๆที่สำคัญ ซึ่ง Volvo Vera นี้นะครับ จะไม่มีห้องโดยสาร และตอนนี้นะครับ ทาง Volvo ก็ได้ร่วมกับ เอฟ ดี เอฟ เอส โดยใช้ Volvo Vera ขนส่งสินค้าจากศูนย์ขนส่งของ ดี เอฟ ดี เอส และท่าเรือ เพื่อสร้างระบบการขนส่งที่ลื่นไหลและมีประสิทธิภาพ เทคโนโลยีการขับเคลื่อนของเทคโนโลยีการขับเคลื่อนอัตโนมัติของ Volvo มีความล้ำหน้าเพียงพอที่จะนำมาใช้หลบสิ่งกีดขวางได้เอง แต่เส้นทางที่ใช้วิ่งนะครับ จะเป็นเส้นทางที่มีการจราจรไม่พลุกพล่าน ไม่ค่อยมีสิ่งกีดขวางเท่าไรนัก อีกทั้งความเร็วสูงสุดของทาง Volvo Vera สามารถทำได้เพียง สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น อย่างไรก็ตามนะครับ รถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติของทาง Volvo ก็ยังเป็นพาหนะไร้คนขับ แล้วก็ไม่มีมลภาวะทางเสียงและไอเสีย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งหัวใจหลักนะครับของระบบโลจิสติกในอนาคต และสำหรับในเมืองไทยนะครับก็มีรถหัวลากอัตโนมัตินะครับ นั่นก็คือ Q-Truck นั่นเอง ซึ่งได้ Import มาจากจีน โดยใช้วิ่งลากจูงนะครับคอนเทนเนอร์ในท่าเรือแหลมฉบัง เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ส่วนคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Go!